สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูการงานการเงินความรักในครึ่งปีหลังแป๊บเดียวเองก็ หก เดือน เจ็ด เดือน เข้าเดือนที่ เจ็ด แล้วนะคะ ปีปีผ่านไปไวมาก ไวเหลือเกิน เราจะมาดูสถานการณ์ของเราในครึ่งปีหลังนะจ๊ะ ว่าชีวิตเราในครึ่งปีหลังนี้ มันจะดีไหมในเรื่องของการงานในเรื่องของเงินทองในเรื่องของความรักดีไหมดีไหมดีไหมมาเรามาที่ธาตุแรกก่อนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูกันซิว่าชีวิตของคุณงานเงินเน้นหนักไปที่งานเงินและความรักในครึ่งปีนี้จะเป็นเช่นไรเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะจ๊ะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เพราะคนที่เป็นธาตุไฟในประเทศไทยในทั่วโลกคงมีเยอะมากเพราะฉะนั้นดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิงดูให้เป็นขำๆดูเพื่อมีความระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์ต่างๆมาชีวิตมีขึ้นมีลงค่ะชีวิตมีสุขและมีทุกข์เช่นเดียวกันไฟมา เมษสิงห์ธนู ปีหลังนี้นะคะมีการตัดสินใจขึ้นมาเนาะมีการตัดสินใจในครึ่งปีหลังเกิดการตัดสินใจเกิดสภาวะของการที่จะต้องต่อสู้ชีวิตต้องสู้แต่ชีวิตมีความมั่นคงดีนะจ๊ะ เงินก้อนโตเงินล้อมรอบตัวเลยไฟจ้า โอ้แม่เจ้า The Magician ไพ่ดีอยู่นะ ไพ่ดีอยู่นะแต่ชอบเครียดเหรอไฟมีความเครียดอ่ะ มาที่การงานการเงินและความรักค่ะ ในปีนี้ในปลายปีนี้ในเหลืออีกหกเดือนนี้นะคะชีวิตของคุณอาจจะมีเรื่องใหญ่ๆที่คุณจะต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องของการงานหรือการเงินก็ตาม แต่ชีวิตของคุณน่ะจริงๆบางคนมีความมั่นคงแล้วบางคนก็มีรถและมีบ้านและถ้าถามว่าคนที่มีรถมีบ้านเออก็มีความมั่นคงดีกับชีวิตแล้วแหละ นะจ๊ะเงินล้อมรอบตัวเลยนะมีเงินเข้ามาช่วงนี้มีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอย ดูเป็น คือชีวิตของไฟเนี่ยมันมี The Magician แบบนี้ในปีนี้คุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจใหม่กับชีวิตการตัดสินใจเกี่ยวกับอะไรก็ได้เกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง หรือการตัดสินใจเกี่ยวกับการทำงานการตัดสินใจเกี่ยวกับ การเริ่มต้นชีวิตใหม่มันเป็นการตัดสินใจไพ่ใบแรกมันเป็นปัญหาอุปสรรคที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยความเข้มแข็งในเรื่องของงาน ยังไปได้นะอะไรที่แบบบางทีคุณอาจจะเลิก งานอาจจะแบบเลิกจ้าง หรืองานอาจจะไม่ดี แต่บางคนอาจจะเป็นงานดีแล้ว แต่อยากจะออกจากงาน อะไรก็เกิดขึ้นได้ไพ่ของ The Magician แต่คุณ จะจัดการกับชีวิตได้ดีมากบอกเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ชีวิตของคุณมีปัญหาและอุปสรรคมีมีมีปัญหาและอุปสรรคมีมาให้คุณได้หงุดหงิดรายวัน ในในใน เดือนปีหลังๆเนี้ยจะหงุดหงิดจะมีความเครียด จะมีความหงุดหงิด บางทีแต่ก็จะมีความสุขอะมีสามถ้วย แต่ก็จะมีความสุขนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีความสุข คุณจะได้รับความสุขได้รับการเติมเต็ม รู้สึกจะมีสังคมมากขึ้น แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างคนรอบข้างก็ตาม หรือการงานที่คุณวาดหวังไว้อาจจะต้อง บางคนอาจจะตกงานเสียใจผิดหวังและพอตกงานเสร็จ คุณคิดว่าชีวิตจะแย่แล้วไม่ดีแล้ว คุณอาจจะได้การเริ่มต้นใหม่ๆ กับงาน งานที่คุณอาจจะทำเอง บางคนอาจจะทำงานกับครอบครัวทำงานกับหุ้นส่วน พ่อแม่พี่น้องช่วยๆกันทำงาน ในลักษณะนั้นมีหุ้นส่วน partner บางคนอาจจะอยากลงทุนหรือทำอะไรก็ตาม พ่อแม่พี่น้องครอบครัวคอยหนุนหลัง นะจ๊ะอย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะว่าบางทีคุณเองอาจจะเป็นคนเครียดอะ เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่มีความเครียดมีอะไรเก็บไว้ในใจคิดคนเดียวทำคนเดียวหน่อยคนเดียวอารมณ์นั้นอะเหมือนชีวิตคุณแบบ ถึงจะมีใครรายล้อมก็ตามนะ ถึงจะมีผู้คนมีครอบครัวมีใครรายล้อมก็ตาม แต่มันเหมือนคุณเองเนี่ยต้องตัดสินใจในเรื่องยากๆตัดสินใจสำหรับชีวิตคนเดียว ก็ ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังในการตัดสินใจหน่อยนะจ๊ะ ก็จะมีเรื่องเข้ามากระทบกระเทือนทำให้คุณเสียใจและผิดหวังบ้าง หรืออาจจะเสียใจกับเรื่องราวเก่าๆ หรืออาจจะเสียใจกับสิ่งที่คุณคาดหวัง อะไรที่คุณคาดหวัง อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวัง เขาบอกว่าคนเราถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง หรือว่าหวังมากเกินไป คุณวาดหวังไว้เยอะเกินไปแล้วไม่เป็นตามที่คุณคาดหวัง ก็ทำให้คุณเกิดทุกข์กายทุกข์ใจได้ ในเรื่องของอารมณ์โอ้ปีนี้ สดสวยระรวยมากจ้า เงินจะเข้านะ เงินจะเข้า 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 เงินรายล้อมทีเดียว <coughs> การงานของคุณน่ะ ถ้าคุณตัดสินใจออกจากงานและทำงานกับครอบครัวทำงานกับหุ้นส่วน partner หรือทำอะไรก็ตาม จะได้รับผลตอบแทนอย่างดี อย่างดีเชียว เออ แต่ในเรื่องของ งานเนี่ย บางทีก็ต้องเลือกนะ ตัดสินใจที่จะเลือกงานตรงไหนดี มันมีงานที่หนึ่งงานที่สองเลือกที่จะตัดสินใจจะทำงานไหนดี เราจะทุ่มกับงานนี้เต็มที่เราจะทำงานนี้ บางทีก็ต้องตัดสินใจนะจ๊ะ แต่ชีวิตคุณมีขึ้นมีลง The Magician เป็นไพ่ของนักโหราศาสตร์ นักพูดคุณเป็นนักโหราศาสตร์ได้นะไฟ เป็นคนที่มี ดินน้ำลมไฟเนี่ยมีเอาไว้ในมือหมดและไพ่ของ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่นักมายากล อะไรก็เกิดขึ้นได้ บางทีชีวิตมีตกลงไป แล้วมันก็โดดขึ้นมา เหมือนตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนอาจจะมีจิตใจที่ชอบทำบุญในใจลึกๆ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดี ชอบทำบุญสุนทาน มีจิตใจที่ดีบางบางครั้งนะคนเราน่ะทำบุญน้อยทำบุญมาก แต่ทำด้วยจิตใจที่ดีนั้น มันได้รับผลเท่ากัน ไม่ว่าจะทำสิบบาทยี่สิบบาท กับคนทำเป็นหมื่นเป็นแสน มันอยู่ที่จิตใจของคนคนนั้นที่จะทำนะจ๊ะอืม ปีนี้อาจจะมีกว่าไปปลายปีนี้ในในในเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้น อ่ามีความสุขมากขึ้น เรียกว่าพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย มีโอกาสจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับสิ่งมหัศจรรย์จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน เงินจะไหลเข้าอยู่นะ เงินช่วงนี้เงินดีนะเงินหมุนได้การงานที่คุณทำอยู่เนี่ยบางงานจะต้องตัดออกเพราะว่าอาจจะเจอทั้งปัญหาและอุปสรรค มีคนมาอยากจะอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอยากจะเขี่ยคุณออกอยากจะเขี่ยคุณออกจากการทำงานนั้นๆเขาเรียกว่าเลื่อยขาเก้าอี้เราถ้าทำงานออฟฟิศหรือทำงาน ทำงานอะไรก็ตามเหมือนคนเขาไม่อยากให้เราทำแล้วเขาอยากจะเคลียร์เราออกไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงยังไงก็ตามอย่าใจร้อนในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของจริงๆคุณเป็นคนที่ก็ยอมหักไม่ยอมงอนะบางครั้งดูมีความอีโก้มีอีโก้ในตัวเองสูงมากบางครั้งก็อ่อนน้อมถ่อมตนเพราะคุณรู้คุณจะรู้ว่าคุณควรจะอยู่แบบไหนไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการปรับตัวได้กับทุกๆสิ่งที่คุณจะเผชิญ นะจ๊ะไพ่ของคุณเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่รู้อยู่รู้กินรู้ปรับตัวอยู่ตรงไหนโอนอ่อนผ่อนตามได้ตรงไหนควรแข็งตรงไหนควรนิ่งคุณจะรู้นะและใช้สัญชาตญาณของตัวคุณเองค่ะสัญชาตญาณเรามีเซนส์ดีนะมีเซนส์ดีและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่เป็นอะไรล่ะอาจจะเป็นเพราะความดีเพราะจิตใจที่ดีเพราะจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะจิตใจที่เรา เราอ่า คิดดีกับคนอื่นคนเราคิดดีย่อมได้ดีนะจ๊ะนะจ๊ะไพ่ของคุณเนี่ยคิดดีทำดีได้ดีถึงใครจะไม่รู้ว่าเราคิดยังไงแต่ใจของเราเท่านั้นที่รู้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้พระคุ้มครองรู้นะจ๊ะไฟ อาจจะมีบางคนอาจจะมองเกณฑ์ถึงการอยากมีบ้านหรือการแต่งบ้านการใช้เงินไปกับบ้านครอบครัวเช่นบางคนจะบิวอินซื้อของเข้าบ้านเอออารมณ์นั้นแล้วก็บางคนอาจจะอยากได้ที่ดินไว้เออเป็นทรัพย์สมบัตินั่นแหละอารมณ์นั้นแล้วก็มีโชคใหญ่ๆด้วยนะไฟอาจจะมีโชคใหญ่ๆโชคโดยที่คุณไม่ได้คาดคิด เอ่อไปปลายปีนี้ก็ซื้อซื้อลอตเตอรี่ติดไว้หน่อยละกันอาจจะมีโชคแบบนั้น ในเรื่องของความรักในเรื่องของความรัก ถ้าคุณเป็นโสดโสดต่อไปก่อน <laughs> โสดต่อไปโสดแล้วดีโสดแล้วรวยโสดต่อไปแต่ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ถามว่าโสดแล้วจะมีใครเข้ามาไหมล่ะเออนะโสดแล้วจะมีใครเข้ามาไหม จะมีคนเข้ามาไหมมันมีอยู่แล้วเห็นไพ่นั่นน่ะ โสดแล้วจะคุณเป็นคนแข็งแข็งนะคุณเป็นคนรู้สึกถึงอารมณ์ที่มัน มันจะตัวอ่าความคิดมีเป็นคนคิดเยอะเลือกเยอะไอ้นุ่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นุ่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่ดีพอสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นคนคิดเยอะและคุณน่ะเป็นคนรักใครรักจริงบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ผ่านมาย้อนกลับมาทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักนะ ย้อนกลับมาให้ในคุณต้องคิดบางคนที่แบบเคยห่างหายไปจากชีวิตเราออกไปจากชีวิตเรานานมากแล้วอยู่ๆกลับมาเฉยเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไพ่ใบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะจ๊ะแล้วก็ทำให้คุณจิตใจหวั่นไหวด้วยเพราะฉะนั้นถามว่าลองตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาใครกลับมาเขากลับมาเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้หรือเขาขอโอกาสให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้มันอยู่ที่การตัดสินใจของเราระวังเรื่องของอารมณ์คุณเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายดูแข็งข้างนอกดูเข้มแข็งมากดูไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากมีชีวิตที่สู้มีชีวิตที่พึ่งใครไม่ค่อยได้ได้แต่พึ่งตัวคุณเองเออเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยเราไปขอความช่วยเหลือจากใครนั้นยากมากนอกจากจะมีคนมาหยิบยื่นเพราะบุญที่คุณทำแต่บางทุกทีมีแต่คนมาพึ่งเราอ่ะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือมีแต่คนมาพึ่งเรานะจ๊ะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของความรักซ้อนๆความรักซ้อนๆหรือถือคนไว้ในมือมันคาราคาซังเขาบอกว่าคนเราเป็นแบบไหนพลังงานเหล่านั้นจะกลับคืนมาแต่ชีวิตคุณจะมีความสุขขึ้น ทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆทำบุญทำทานเยอะๆของอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าเอาเงินไปทำบุญเป็นห้าร้อยเป็นพันสองพันสามพันไม่ค่ะทำบุญบ่อยๆทำบุญเยอะๆยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบทำประจำทำสม่ำเสมอเวลาทุกข์ก็ทำบุญเวลาสุขก็ทำบุญเนี่ยทำสม่ำเสมอไม่ต้องใช้เงินเยอะเงินที่ทำบุญมันอยู่ที่จิตที่เป็นกุศลของคุณเองนะจ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยนะถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอสิ่งที่ไม่ดี Judgment มาบอกว่าคุณจะได้รับการปลดปล่อยการปลดปล่อยจากอะไรการปลดปล่อยจากสิ่งไม่ดีสิ่งไม่ดีคนไม่ดีชีวิตที่ไม่ดีเมื่อปีที่แล้วที่ครึ่งปีที่ผ่านมาอาจจะเจอแต่ปัญหามันไพ่ใบนี้มันอยู่ที่กรรมกรรมของใครกรรมของมันไพ่ Judgment คือการปลดปล่อยคุณจะได้รับการปลดปล่อยเพราะว่าตัวคุณเองเริ่มบุญของคุณบุญที่ทำไพ่ The อ่า The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชเลยเพราะฉะนั้นไฟ ในปีหลังนี้เนี่ยคุณอาจจะได้หลุดพ้นจากสิ่งต่างๆพันธนาการต่างๆหลุดพ้นจากความทุกข์โศก เพื่อที่จะได้ต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆแต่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 มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังวนกลับมามันอยู่ที่คุณว่าคุณยังจะตัดมันได้ไหม คุณยังรับพันธนาการนั้นไว้ไหมบางสิ่งบางอย่างคือใจของเรานี่แหละไม่ยอมปลดปล่อยใจของคุณที่แบบตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดในเรื่องของความรักมันอยู่ที่คุณเลยถ้าคุณยังจะ เก็บไว้ถ้าคุณยังจะกอดไว้ยังจะหวงไว้อยากมีไว้ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้มีความสุขนั้นมันก็อยู่ด้วยกรรมของคุณก็คงจะวนเวียนวนเวียนกับกรรมกรรมนั้นเพราะฉะนั้นการปลดปล่อยมาแล้วการปลดปล่อย Judgment พระเจ้ากาเบียนเป่าแตรแล้วคนที่อยู่ในนรกภูมิโห่ร้องยินดีปรีดาฉันหลุดออกมาแล้วฉันชีวิตฉันต่อแต่นี้ไปจะเกิดการเริ่มต้นใหม่แล้วแต่คุณ จะปลดปล่อยตัวเองหรือเริ่มต้นใหม่หรือเปล่านี่แหละเขาบอกว่ากรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำบางสิ่งบางอย่างถ้าทำให้เราต้องทุกข์มากเราก็ควรจะปลดปล่อยจากพันธนาการเหล่านั้นโอเคไหมจ๊ะ ไพ่ของความรักไม่ขึ้นสักเท่าไหร่มีไพ่ของโสดสวยและรวยมากแพงมากดีมาก ชีวิตคุณในครึ่งหลังนี้ออกจะหน้าออกจะออกจะทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของคุณปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มการตัดสินใจกับปัญหาการต่อสู้กับปัญหาการเผชิญหน้ากับปัญหาการที่เราไม่แก้ปัญหามันคือปัญหาเพราะฉะนั้นแก้ที่ต้นเหตุของปัญหาซะนะจ๊ะแล้วก็จะมีคนรอบข้างที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังกระทบกระเทือนใจคุณบ้างนะแต่ชีวิตครึ่งหลังนี้ดูมีความสุขไฟมีความสุขหรือความทุกข์อยู่ที่อารมณ์คุณเลย นะเราเป็นคนที่ไฟเป็นคนที่ มีเสน่ห์เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นหรือเผลอๆก็มีเสน่ห์กับผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านเนี่ยให้ระวังเรื่องตรงเนี้ยถ้าเราไม่ไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็จะออกไปจากชีวิตแต่ถ้าคุณยังไปพัวพันกับผัวชาวบ้านเมียชาวบ้านพัวพันกับรักซ้อนมันก็คงจะวนเวียนกับชีวิตแบบนั้นไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณในการตัดสินใจว่าจะตัดสินใจเลือกเดินไปทางไหนโอเคไหมจ๊ะนี่คือพลังงานของคุณในครึ่งปีหลังนี้ไฟเมษสิงห์ธนูแต่สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดกับคุณแน่ๆไพ่ของ The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้สิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้เราคิดว่าเราตกงานเราได้งานดีเฉยเลยเราคิดว่าเราแย่แล้วเรากลับรวยบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการถูกหวยได้รับโชคลาภด้วยนะจ๊ะไฟจ๋าโอเคไหมอ่ะอย่าลืมขออ่ะครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้ทุกคน อ่าที่มีปัญหาเรื่องอุปสรรคให้มันที่ปัญหาอุปสรรคที่มีให้มันมาราหายไปให้หมด รับแต่สิ่งดีรับเงินรับทองรับชีวิต รับโชคชะตา เอาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้วันหวยออกด้วยอ่ะลองไปซื้อลอตเตอรี่กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ at sign เอ เอฟ เอ ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ